สวัสดีค่ะคุณองอาจ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดี สวัสดีครับ คุณวลัยทิพย์ แล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ
ค่ะ คุณองอาจคะ ประเด็นที่อยากจะขอให้คุณองอาจได้เล่าสู่กันฟังนะคะ ในภาพรวมที่ได้เคียงคู่กันมาในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยโควิด สิบเก้า นะคะ ในประเด็นแรกก็คือที่ผ่านมาค่ะ การมอบชุดอุปกรณ์จัดทำเตียงผู้ป่วยนะคะ ช่วยเหลือและสนับสนุนผู้ประสบภัยโควิด สิบเก้า ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับผม ก็ก่อนอื่นต้องขอ อนุโมทนาบุญนะครับ กับคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานี วัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย และเครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลกนะครับ ได้ร่วมกันเติมเต็มภารกิจที่จะผ่านพ้นสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ไปด้วยการใส่ใจห่วงใยแล้วก็ดูแลกันและกันนะครับ ในส่วนของการสมทบสนับสนุนจริงๆแล้วเนี่ย ดำเนินการมากันตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ คือช่วงที่มีการแพร่ระบาดในวงกว้างนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการดำเนิน ภารกิจหรือว่าความช่วยเหลือหรือสร้างความร่วมมือหนุนเสริมด้านต่างๆเนี่ยต่อเนื่องมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ แล้วก็ยังจะคงเคียงคู่เคียงข้างต่อไปนะครับ เมื่อสักครู่ที่คุณวลัยทิพย์กล่าวถึงกรณีของชุดอุปกรณ์จัดทำเตียง
ค่ะ
อันนี้ก็เป็น อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ทางคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานี ร่วมกับวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายและเครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลกเนี่ยได้หนุนเสริมโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี แต่จริงๆเราก็ยังมีไปต่างจังหวัดด้วยนะครับ แต่ในจังหวัดปทุมธานีเนื่องจากพื้นที่มันใกล้เคียงกันเนี่ยก็จะได้ร่วมหนุนเสริมกันเยอะนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้นโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีก็คือคุณ ชัยวัฒน์ชื่นโกสุมนะครับ ท่านดำริให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใน จังหวัดปทุมธานีก็คือองค์การบริหารส่วนตำบล แล้วก็เทศบาลเนี่ยนะครับ จัดตั้งเขาเรียกว่าเป็นศูนย์ดูแลโควิด สิบเก้า ชุมชน นะครับ เพื่อที่จะให้ผู้ป่วยที่อาการไม่หนักนะครับ อยู่ในกลุ่มสีเขียวเนี่ยมาอยู่ณศูนย์นี้
ค่ะ
เพื่อพักคอย รอการส่งต่อนะครับแต่ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันก็มีการปรับรูปแบบในการ ดูแลรักษานะครับ ท่านใดที่สะดวกในการกักตัวอยู่ที่บ้านได้นะครับ ก็จะทำ Home Isolation นะครับ แต่ในส่วนของการทำศูนย์ ดูแลโควิด สิบเก้า ชุมชนเนี่ยก็เป็น Community Isolation หรือว่า ซี ไอ นะครับ ตรงนี้แหละก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเตียงที่นอนเครื่องนอน อุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ ถ้าประชาชนอยู่บ้านไม่สะดวกแล้วต้องมาอยู่ที่ ซี ไอ หรือ Community Isolation เนี่ยก็จะได้รับความสะดวกตามสมควรนะครับ เพื่อที่จะให้รักษาตัวเองให้ให้อยู่แบบน้อยวันที่สุดนะครับ คือรีบอยู่แล้วก็รีบกลับรีบหายเนี่ยนะครับ
อืม
แต่ก็ต้องมี โครงสร้างพื้นฐานนะครับ อย่างเช่นเนี่ยแหละครับ เตียงนี่สำคัญเลย ดังนั้น เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตเล่าเรื่องเตียงก่อนนะครับ จริงๆมันมีหลายๆเรื่องที่เราเข้าไปหนุนเสริมนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมีโอกาสต่อไปคงจะได้มาพูดคุยกัน ผมขอแชร์สกรีนนะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพไปด้วยนะครับ ก็คืออย่างกรณีของเตียงเนี่ยนะครับ ที่เราได้ไป ร่วมหนุนเสริมเนี่ยนะครับ ก็ ถือว่าเป็นการหนุนเสริมที่ที่ตอนนี้ท้องถิ่นมีความต้องการมากนะครับ เพราะว่า
ค่ะ
ต้องใช้ เวลาในการจัดเตรียมอย่างเร่งด่วนดังนั้นพอเรามีอุปกรณ์ที่พร้อมเนี่ยนะครับ การหนุนเสริมก็เลยสามารถที่จะดำเนินการได้ได้อย่างทันทีนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตขึ้นภาพด้วยนะครับ เนี่ยครับ ทีนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ คณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีก็ได้ร่วมกับวัดพระธรรมกายนะครับ แล้วก็ ศรัทธาสาธุชนที่ตั้งใจนะครับ ปรารถนาว่าชุดอุปกรณ์จัดทำเตียงเนี่ยนะครับ ส่งมอบไปให้กับ ศูนย์ดูแลโควิดชุมชนใดเนี่ยท่านใดที่ได้มานอนเนี่ยนะครับ ก็ขอให้หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขนะครับ ให้ขจัดปัดเป่าทุกโศกโรคภัยต่างๆ ให้มาลายหายสิ้นไปเลยนะครับ จากหนักให้เบาจากเบาให้หายจากร้ายเนี่ยให้กลายเป็นดี จึงได้มีการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะครับ อ้างอิงเอาอานุภาพของพระรัตนตรัยนะครับ เพื่อที่จะสร้างขวัญกำลังใจ สร้างความสุขสวัสดีเนี่ยให้เกิดขึ้นนะครับ ก็เลยมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ชุดอุปกรณ์ จัดทำเตียงผู้ป่วยเนี่ยนะครับ ที่จะส่งไปจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเห็นภาพบางท่านอาจจะพอคุ้นไหมครับ คุณวลัยทิพย์พอนึกภาพออกใช่ไหมครับว่า
คุ้นมากเลยค่ะ
ว่าอันเนี้ยปกติเราเอามาใช้ในการจัดงานบุญใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
เวลา คณะสงฆ์ท่านเมตตามารับถวายสังฆทานที่วัดพระธรรมกายนะครับ เราก็จัดเตรียมเป็นสเตจพระนะครับ
ค่ะ
หรือบางครั้งเวลาเรามีการอยู่ปฏิบัติธรรม เราก็เอามาใช้เป็นที่พักค้างนะครับ เป็นเป็นที่นอนด้วยนะครับ
อืมค่ะ
ก็คราวนี้ได้มีโอกาสใช้แหละครับเนี่ยแหละครับคือ สิ่งที่แสดงให้เห็นว่า เมื่อวัดพระธรรมกายแล้วก็คณะศิษยานุศิษย์เนี่ยได้ร่วมทำความพร้อมให้เกิดในงานพระพุทธศาสนา แต่ในยามที่สาธารณะเอ่อเรียกว่างานที่ภายนอกนะครับ องค์กรภายนอกเนี่ยเขาต้องการเนี่ยเราก็สามารถทำการสาธารณสงเคราะห์ได้ทันที อันนี้ก็เป็นภาพพิธีเจริญพระพุทธมนต์ที่เกิดขึ้นที่ที่อาคารโถงช้างนะครับ
ค่ะ
เอ่อ เมื่อไม่กี่วันนี้เองนะครับ โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีเจ้าว่าวัดเขียนเขต พระอารามหลวงเมตตาเป็นประธานผ่านระบบซูม
อื
ตอนนี้รู้สึกว่าเราต้องออนบุญออนซูมนะครับ
ม ค่ะ
เพราะว่าเป็นยุค New Normal นะครับคณะสงฆ์ก็ร่วมพิธีอยู่ที่ศูนย์กลางพิธีเนี่ยห้า
ค่ะ
ห้ารูปบางท่านบอกเอ๊ะทำไมน้อยจังนะครับตอนนี้วัดพระธรรมกายเนี่ยปฏิบัติยึดตามมาตรการที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีท่านกำหนดเลยนะครับก็คือไม่รวมกลุ่มกันทำกิจกรรมเกินห้าคนและใช้ระบบออนไลน์เนี่ยเข้ามาร่วมดังนั้นเนี่ยมีคณะสงฆ์อีกมากมายเลยได้ร่วมเจริญพระพุทธมนต์ผ่านระบบซูมในวันนั้นนะครับ เนี่ยครับหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดท่านก็เป็นประธานผมเองผมก็ได้ไปร่วมอำนวยความสะดวกอยู่ที่ฝั่งประธานในพิธีก็คือหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดด้วยนะครับณศูนย์กลางพิธีก็มีพระอาจารย์พระมหาวีรวัฒน์วีรวัฒโก ผู้ช่วยเจ้าว่าวัดพระธรรมกายเนี่ยเป็นประธานเจริญพระพุทธมนต์อยู่ทางศูนย์กลางพิธีอาคารโถงช้างวัดพระธรรมกายเนี่ยครับแล้วก็มีการซูมกันเข้ามาของคณะสงฆ์นะครับจากนั้นก็มีการปะพรมน้ำพระพุทธมนต์นะครับเพื่อความสุขสวัสดีความเป็นสิริมงคลกับผู้ที่ต้องมาใช้เตียงนี้ถ้าดีที่สุดไม่ต้องใช้นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดมาใช้แล้วเนี่ยก็ขอให้
<chuckles>
หนักเป็นเบาเบาเป็นหายร้ายกลายเป็นดีให้หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขนี่คือคณะสงฆ์ท่านก็ขออ้างอิงอานุภาพพระรัตนตรัยนะครับไปถึงทุกท่านนะครับจากนั้นก็มีการส่งมอบเตียงครับ ส่งมอบ stage stage พระเนี่ยแหละครับไปทำพระอาจารย์พระมหานพพรปุญญชโยนะฮะท่าน รองผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายท่านตั้งว่าเตียงพระวัดพระธรรมกายธรรมนะครับซึ่งเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ
ค่ะ
เตียงพระวัดพระธรรมกายธรรมส่งไปด้วยห่วงใยญาติโยมนะครับเนี่ยครับอันนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่มารับไปนะครับ รับอุปชุดอุปกรณ์ไปก็จะมีไม้ กระดานที่เสริมโครงเหล็กนะครับมีขาเตียงนะครับหัวท้ายแล้วก็มีตะเกียบไว้สำหรับ
ค่ะ
ยึดให้เกิดความแข็งแรงนะครับเนี่ยครับ
อืม
ก็รับมอบไปทุกท่านก็โอ้เหมือนเป็นของศักดิ์สิทธิ์เป็นสิริมงคลเลยครับจากวัดพระธรรมกายนะครับมีข้อความเขียนว่าวัดพระธรรมกายไปด้วยก็เอาไปไว้ส่วนหัวเตียงนะครับจะได้กราบก่อนนอนนะครับเป็นสิริมงคลนี่เป็น แรงใจที่ส่งต่อไปจากวัดพระธรรมกายทีนี้เราไปดูปลายทางนะครับปลายทางพอส่งมอบไปเนี่ยนะครับอย่างที่เห็นในภาพนี้ก็ที่โรงพยาบาลสนามที่เป็นศูนย์กลางอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดปทุมธานีที่รับคนไข้กลุ่มสีเหลืองนะครับ
ค่ะ
ก็ที่วิทยาลัยการอาชีวศึกษาปทุมธานีนะครับ แต่ละที่ที่เรามอบอุปกรณ์ไปเนี่ยต้องชื่นชมนะครับองค์กรในพื้นที่เนี่ย มาร่วมด้วยช่วยกันด้วยความรู้รักสามัคคีจริงๆนะครับ แผนกหนึ่งก็มาขนจากวัดพระธรรมกายนะครับเพราะตอนนี้หมู่คณะเราก็ต้อง Bubble and Seal ใช่ไหมครับดังนั้นพอไปขนออกมาปุ๊บก็เอามาส่งที่ปลายทางปลายทางก็ช่วยกันประกอบ ต้องบอกว่านี่คือความสามัคคีที่เกิดขึ้นในสถานการณ์วิกฤตนะครับเนี่ยอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยนะครับ ประกอบเสร็จก็ อันนี้ก็เป็นอีกอีกแห่งหนึ่งที่มารับนะครับพอมารับอุปกรณ์ไปก็ต้องดูแลตัวเองนะครับเพราะตอนนี้พระอาจารย์กับหมู่คณะของเราเนี่ยต้อง bubble and seal นะครับอยู่ในโซนไม่สามารถออกมาช่วยออกแรงได้ได้แต่มองอยู่ห่างๆแล้วส่งใจและเตรียมของวางเอาไว้นะครับแล้วก็มาหยิบขึ้นรถไปนะครับเสร็จแล้วก็ไปประกอบแต่ว่าไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมหลวงพี่มหานพพรกับผมลงพื้นที่นะฮะก็ถือว่าเราอยู่ในเขตพื้นที่อยู่ในโซนสีที่ไม่ไปปะปนอยู่ในพื้นที่ของวัดพระธรรมกายนะครับ
<chuckles> ค่ะ
เพราะว่าต้องออกไปทำหน้าที่กับ อ, องค์กรภายนอกนะครับช่วงนี้ก็เป็นตัวแทนของทุกท่านแหละครับไปทำหน้าที่นะครับนี่ครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราไปร่วมสมทบโรงพยาบาลสนามที่ตลาดไทยร่วมใจรักนะครับ ก็ต้องให้ทุกท่านได้ปลื้มใจนะครับก็ได้ไปร่วม ทั้งประกอบทั้งดูความเรียบร้อยในพื้นที่ด้วยนะครับไปร่วมส่งมอบด้วย อย่างที่เห็นในภาพนี้ก็คือท่านชัยวัฒน์ชื่นโกสุมนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีได้รับมอบเตียงในนามของคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีโดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมรัตนาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีเนี่ยเป็นประธานในการส่งมอบ นะครับในตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีของเราก็ได้รับคำสั่งแต่งตั้งเตรียมไปเป็นรองปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับเดือนตุลาแต่ตอนนี้ท่านก็ยังเข้มข้นในการทำงานกับพี่น้องชาวปทุมอย่างเต็มที่นะครับ อันนี้เป็นโรงพยาบาลสนามที่เทศบาลเมืองบึงยี่โถ นะครับที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีครับ นะครับอันนี้เป็น ศูนย์โควิดชุมชนที่เทศบาล เมืองบางขะแยงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดปทุมโทษทีฮะเทศบาลตำบลบางขะแยงอำเภอเมืองปทุมธานีจังหวัดปทุมธานีเห็นไหมครับ ชื่อวัดพระธรรมกายอยู่หัวเตียงเลยนะครับ เหมือนมีพระรัตนตรัยเนี่ย ได้เสริมสร้างความเป็นสิริมงคลแล้วก็เติมเต็มความบริสุทธิ์ให้ญาติโยมนะครับ
ค่ะ
ไปแต่ละที่ก็จะได้มีโอกาสพูดคุยสนทนากับผู้นำท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นท่านนายกเทศบาลนายกเทศมนตรีเออนายกเทศมนตรีท่านนายกอบต ท่านปลัดทีมงานในพื้นที่ก็ได้รู้จักกันในยามวิกฤตนะครับแต่ว่าตอนนี้ ต้องบอกว่าวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายและเครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลกเนี่ยเหมือนเป็นผู้ที่เราได้ไปร่วมยืนเคียงคู่เคียงข้างกับผู้ที่กำลังอยู่ด่านหน้าต้องสู้กับภัยโควิดนะครับทำให้ตอนนี้ การทำงานในเชิงความสัมพันธ์หรือในเชิงความร่วมมือเนี่ย ถือว่าเราได้รับความร่วมมือนะครับและเราก็ได้ ไปร่วมเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยอย่างเต็มที่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกแห่งหนึ่งครับที่วัดสุวรรณประดิษฐ์ที่ลาดหลุมแก้วนะครับ เนี่ยอุปกรณ์ทำเตียงที่เราส่งไปนี่วางมุ้งครอบได้พอดีเลยนะครับบางที่ก็เลยเอามุ้งครอบมาวางก็ลงตัวเลยนะครับนี่เป็นความลงตัวที่วัดพระธรรมกายไปเติมเต็มให้กับชุมชนนะครับเนี่ยที่เห็นในภาพเนี่ยนะครับอ่ามามาแถวแถวคลองสามเราบ้างนะครับคลองสามเราก็มีตั้งศูนย์โควิดชุมชนนะครับอยู่ตรงหลังอบตคลองสาม ก็ได้นำเอา ชุดอุปกรณ์จัดทำเตียงไปส่งมอบท่านนายกอบตเมื่อสักครู่ก็มีข่าวท่านไปมอบข้าวสารใช่ไหมฮะเนี่ยครับตอนนี้ท่านก็ทำศูนย์โควิดชุมชนด้วยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
มีม่านกั้นอย่างเรียบร้อยมีโคมไฟมีพัดลมนะฮะดูแลนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ
ค่ะ
ทีนี้อยากจะขอ เอ่อเพิ่มเติมนิดนึงในส่วนของศูนย์โควิดชุมชนเนี่ยก็ได้ร่วมส่งอุปกรณ์จัดทำเตียงตอนนี้เกือบพันชุดแล้วนะฮะ ต้องให้ทุกท่านได้อนุโมทนาบุญร่วมกันด้วยการกล่าวคำว่าสาธุพร้อมกันนะครับสา
อืมค่ะ สาธ
ธุ
ุ
ตอนนี้มอบไป พันเตียงเนี่ยถ้าคิดเป็นมูลค่าเกือบสองล้านนะครับสองล้านบาทนะฮะได้มอบไปดังนั้นเนี่ยนี่คือบุญของทุกท่าน
ค่ะ
ที่ได้ร่วมกระทำกับวัดพระธรรมกายกับมูลนิธิธรรมกาย นะครับแล้วก็ได้ ถือโอกาสมีส่วนร่วมกับสภาวะ วิกฤตกับชุมชนนะฮะอีกเรื่องหนึ่งที่อันนี้เป็นเรื่องที่อยากจะ เรียนคุณผู้ชมให้ทราบนะครับอุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่ตอนนี้มีความจำเป็นและสำคัญมากใน การรักษาชีวิตของผู้ป่วยที่ อยู่ในกลุ่มสีแดงเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็คือกลุ่มที่ จะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะครับไอ้ตัวอุปกรณ์เครื่องช่วยหายใจเนี่ยตามโรงพยาบาลเนี่ยพอมีแต่ว่าอุปกรณ์ที่ต้องเปลี่ยนใช้คนหนึ่งหนึ่งชุดเนี่ย นั่นก็คือสายกับที่ใส่จมูกนะครับผมเรียกไม่ถูกก็อย่างที่เห็นในภาพเนี่ยนะครับคือจะต้องเป็นสายต่อจากเครื่องนะครับแล้วก็เป็นที่ใส่จมูกใส่จมูกเนี่ยตรงนี้ครับที่ ที่ขาดแคลนมากนะครับ ในส่วนนี้เองคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมรัตนาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีเจ้าวาดวัดเขนเขตเจ้าคณะปกครองของวัดพระธรรมกายพระท่านทราบนะครับว่าโรงพยาบาลธัญบุรีเนี่ยกำลังขาดแคลนเนี่ยท่านนำปัจจัยส่วนตัวของท่านเนี่ยที่เป็นนิตยภัตที่ปกติท่านก็จะอยู่ในบัญชีท่านเนี่ยนะครับ ท่านนำนิตยภัตเนี่ยถ้าพูดกันภาษาเราคือเงินเดือนพระเนี่ยฮะพระสังฆาธิการเนี่ยนะครับซึ่งมีไม่มากหรอกนะครับแต่ท่านสะสมเอาไว้นะครับในยามจำเป็นเนี่ยท่านนำมาสมทบตั้งต้นก่อน หนึ่งแสนบาทนะครับจากนั้นวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายและเครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลกพอทราบว่าหลวงพ่อท่านอยากจะทำบุญตรงนี้
อืม ค่ะ
โรงพยาบาลธัญบุรีก็ขาดแคลนเนี่ยทางวัดพระธรรมกายก็สมทบกับหลวงพ่ออีก หนึ่งแสนบาทก็เลยเป็น สองแสนบาทนะครับ
อ๋อ
เลยทำให้เราเนี่ยได้อุปกรณ์ที่ไปช่วยชีวิตคนเนี่ย อีกห้าสิบสามชุดนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคิดเป็นชีวิตของคนที่ช่วยไว้ก็ห้าสิบสามชีวิตนะครับดังนั้นต้องอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มีส่วนร่วมด้วยนะครับ
สาธุค่ะ
สาธุครับอ่านี้ก็ไปไวๆนะครับในอุปกรณ์ตัวนี้ครับตอนนี้ตามโรงพยาบาลต่างๆนี่ขาดแคลนนะครับเราเองเราอยากจะ จะหากองทุนเพิ่มแล้วเราก็จะไปสมทบเพิ่มต่อไปด้วยนะครับเพราะว่าตรงนี้ต้องใช้มากเลยเพราะว่าผู้ป่วยท่านหนึ่งก็ใช้ชุดหนึ่งแล้วก็ต้องต้องทิ้งนะครับใช้ใช้ร่วมกันไม่ได้เพราะว่าเป็นอุปกรณ์ติดเชื้อไปแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยฮะเนี่ยชุดนี้นะครับโอเคสุดท้ายนะครับที่เกี่ยวกับแวดวงความช่วยเหลือก็คือโรงพยาบาลอันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ลาดหลุมแก้ว โรงพยาบาลลาดหลุมแก้วเนี่ยเราเอาแอลกอฮอล์นะครับที่ญาติโยมมาบริจาคสมทบที่ศูนย์โควิดของวัดพระธรรมกายเนี่ยนะครับก็จัดสรรลงไปช่วยบุคลากรทางการแพทย์เพราะว่าต้องใช้เยอะมากตอนนี้นะฮะเรื่องแอลกอฮอล์ทำความสะอาดเนี่ยก็ไปส่งมอบสี่ร้อยลิตรนะครับที่โรงพยาบาลลาดหลุมแก้วแล้วก็มีญาติโยมของวัดพระธรรมกายที่มีศรัทธาเนี่ยไปร่วมติดตั้งกล้องวงจรปิด เพื่อที่จะรักษาความปลอดภัยให้กับบุคลากรทางการแพทย์ในห้องผู้ป่วยติดเชื้อนะครับก็จะใส่ติดกล้องแล้วก็สื่อสารกันผ่านเทคโนโลยีก็จะได้ทำให้บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยมีความปลอดภัยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งโอเคครับก็ภาพรวมประมาณนี้ครับในส่วนแรกที่สอบถามเกี่ยวกับเรื่องของชุดอุปกรณ์จัดทำเตียงแล้วก็
ค่ะ
เรื่องของเอ่อการสมทบช่วยเหลือกับทางโรงพยาบาลต่างๆนะครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เล่าสู่กันฟังครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ เห็นภาพแล้วเหมือนได้ไปด้วยตัวเองเลยนะคะ ต้องขออนุโมทนาบุญกับคุณองอาจนะคะ
<laughs>
ที่เป็นตัวแทนของหมู่คณะนะคะ ได้ไปทำหน้าที่พิเศษในตรงนี้นะคะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
สาธุครับ
ค่ะ ก็คิดว่ายังมีรายละเอียดนะคะ แล้วก็ประเด็นที่น่าเจาะลึกอีกหลายประเด็นเลยนะคะ ก็ในโอกาสหน้าค่ะ ก็จะขอเชิญคุณองอาจนะคะ มาให้สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ
ครับ
ก็ในฐานะที่คุณ คุณองอาจนะคะ ทำหน้าที่แทนหมู่คณะค่ะ อยากจะฝากอะไรค่ะ ถึงคุณผู้ชมบ้างคะ
เอ่อต้องอนุโมทนาบุญนะครับวันนี้พูดแค่เรื่องเตียงนะครับซึ่งจริงๆในแต่ละเรื่องในแต่ละรายละเอียดเนี่ยเราก็ไปประสานความร่วมมือก็มีเกรดเล็กเกรดน้อยมีความร่วมมือมีความ ต้องบอกว่าในภาวะวิกฤตแต่มันก็ยังมีแสงสว่างที่ทำให้เรามีใจที่แบบชุ่มชื่นอยู่ ก็คือเป็นจิตใจของผู้ที่ ที่ให้ผู้ที่อยากจะช่วยเหลือผู้ที่อยากจะแบ่งปันตรงนี้นะครับเดี๋ยววันหน้าคงได้มีโอกาสมาเล่าสู่กันฟังในหลายๆเรื่องเพียงแต่ว่าอยากจะอนุโมทนากับทุกท่านที่ได้มีส่วนร่วมนะครับ
ค่ะ
ทั้งการ ดูแลวัดพระธรรมกายนะครับด้วยห่วงใยพระภิกษุสามเณรเจ้าหน้าที่บุคลากรและพระพุทธศาสนา อยากให้เห็นเลยครับอย่างกรณีเมื่อสักครู่ที่เป็นชุดอุปกรณ์จัดทำเตียงเนี่ย ปัจจัยทุกท่านที่มีศรัทธาทั้งนั้นแหละครับที่ทำมาร่วมกับวัดพระธรรมกาย แปรเปลี่ยนมาเป็นอุปกรณ์ในการจัดงานบุญพอถึงในยามวิกฤต นะครับเราสามารถที่จะจัดสรร นะครับแบ่งปันช่วยเหลือพี่น้องประชาชนภาครัฐหรือว่าผู้ที่ต้องประสบพบเจอกับสถานการณ์ด่านหน้านะครับและต้องควบคุมป้องกันโรคอย่าง รวดเร็วเนี่ยเราสามารถที่จะเติมเต็มได้อย่างทันท่วงทีนี่เป็นบุญพิเศษนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเป็นความเมตตาของวัดพระธรรมกายด้วยและเป็นบุญพิเศษของท่านเจ้าภาพที่มีส่วนร่วมด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องชุดอุปกรณ์นี้เท่านั้นนะครับ อื่นๆด้วยนะครับที่ท่านได้ร่วมกับวัดพระธรรมกายเนี่ยนอกจากจะได้ถวายเป็นสังฆทานแด่คณะสงฆ์วัดพระธรรมกายแล้ว ได้ดูแลพระพุทธศาสนารักษาพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ยท่านก็ยังมีส่วนร่วมในภารกิจการสาธารณสงเคราะห์ที่วัดพระธรรมกายก็จะมีคณะกรรมการนะครับในการประสานงานอย่างใกล้ชิดอย่างผมเองก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการสาธารณสงเคราะห์ของวัดพระธรรมกายที่เป็นตัวแทนของคณะศิษยานุศิษย์ก็จะประสานความร่วมมือกันอย่างเข้มข้นดังนั้นอยากจะกล่าวทิ้งท้ายว่าผลบุญเป็นของทุกท่านผลงานเป็นของทุกคนนะครับสิ่งหนึ่งที่ตอนนี้อยากจะเชิญชวนนะครับเมื่อสักครู่เห็นพิธีกรก็เชิญชวนคือการสมทบข้าวสารอาหารแห้ง นะครับวัตถุดิบต่างๆตอนนี้เรามีการจัดทำอาหารปรุงสุกใหม่ มอบให้กับโรงพยาบาลสนามมอบให้กับ ชุมชนคือผู้ป่วยที่ต้องกักตัวอยู่ตามบ้านที่เรียกว่า Home Isolation เนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเป็นหลักพันกล่องนะครับตอนนี้มีแต่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเราพยายามจะทำอย่างเต็มกำลังนะครับดังนั้นเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้ร่วมกันจะเป็นของสดหรือจะเป็นของแห้งมาทำเป็นถุงยังชีพนะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปผมมาเล่าให้ฟังว่าถุงยังชีพของท่านเนี่ยไปเกิดประโยชน์อะไรบ้างกับพี่น้องประชาชนก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านนะครับแล้วก็ ดูแลตัวเองนะครับดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทแล้วก็ใช้โอกาสนี้แหละครับที่เราจะดูแลตัวเองด้วยแล้วก็ได้ทำบุญกับผู้ที่กำลังเดือดร้อนนะครับซึ่งตรงนี้เราต้องเคียงคู่เคียงข้างผมเชื่อเหลือเกินครับว่าเราต้องมี โอกาสที่จะทำงานร่วมกับ องค์กรต่างๆบุคคลต่างๆอย่างเข้มข้นในช่วงนี้ถ้าทำกันอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะต้องกลับไปมีความสุขอีกครั้งในเวลาอันใกล้นี้นะครับก็ขอบคุณทางรายการนะครับที่ให้โอกาสมาพูดคุยนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ